พี่เปิดเพลงหน่อย
เจ้าเจเกิด แม่หนีเข้าโถงไอ้ สัญญาณ เฮ้ยนี่ไงนี่ไง โอ้ยกูล่วงเลย โยงไอ้คลองแปดอ่ะโยงคลองแปดอ่ะ
สอง
เออ รถไข่วะน่ะ บีทีป่ะสีแดงอ่ะ จับ M4 ไม่เข้ามือผมหลังๆเนี่ย
อย่างนี้ชนะไปเลยดีกว่าค่ะพี่หนูขอแนะนำไม่ว่าใครจะทำอะไรพี่พร้อมจะข่มอยู่เป็นประจำพูดอะไรไปก็เก่งทุกคำ
จับบ่อย
ชอบ M16 ไง
มันน่าตบให้หัวขมำทั้งคำพูดและการกระทำขอบอกเลยว่ามึงเก่งจริงๆหนูแค่ชมเป็นมารยาทแต่พี่ก็ทำมาเป็นวางมาหนูกังวลเรื่องมิตรภาพบอกว่าเรื่องนี้พี่คงจะทราบเล่นมาขิงตลอดเวลาแล้วใครที่ไหนจะอยากไปคุยเดี๋ยวพี่ก็ซุยน้ำลายกระจุยขอยอมดีกว่าไปแล้วพัด
มันรู้สึกมันกว่าพี่ เออ ใช่ป่ะ ดีนะ หัวบ่อยด้วย หลังๆเนี่ย
ยอมเก่งอีกแล้วเก่งจริงๆคนอะไรไม่เก่งอย่างเนี้ยยอมหมดแล้วพูดจริงๆไม่เคยเจอเลยคนแบบเนี้ยเรื่องนั้นก็ไม่ยอมจะเรื่องอะไรมึงก็ไม่ยอมเป็นกูที่ต้องยอมต้องบอกเลยว่ามึงเก่ง
กูอะ ที่อยู่ด้านหน้า ต้องยิงไม่ให้ตายก่อนเชื่องจะได้ขึ้น ไอ้บ้าเลื่อนหน่อยเดี๋ยวรีบตายดิ ลีลาได้ไอ้เหี้ยนี่ขี้เสือก ชุดขาวด้านหน้าพี่ใครวะ ไม่ใช่ชาวเจนะ
ก่อนที่มึงจะเหลิงกูจะบอกความจริงให้ฟังเดี๋ยวมึงจะเขินถ้ากูพูดเสียงดังที่เขาไม่เสียงกันไม่อยากทำฝันมึงให้พังมีความมั่นอย่าลั่นไปใช้มั่ว
บ้า
ๆไม่เกิดไว้
คิดแค่สั้นๆถึงขั้นไปใช้ทั่วขออะไรมากันไม่อยากไปเกิดกลัวคำพูดที่ปลุกปั้นมึงเกินไปสุดขั้วรู้ความจริงมึงแล้วมาปากคำพูดในเป็นร้อยแต่ทำแค่5
เข้าซ้อนเลย
บาทไม่ต้องใส่หน้ากากให้เห็นที่หน้าฉากเพราะความซวยมันติดที่หน้า
ตายห่าไปคลองแปด
สวย
ผากเล่าอะไรไปพี่แกก็เก่งหมดห้ามใครดีกว่าไม่งั้นจะโดนกดขอ
เนี่ยไอ้ใครตัวใครอ่ะพี่ KAITO อ่ะ
เก่งอีกแล้วเก่งจริงๆ
มาหันไม่ยิงผมอยู่
เก่งอย่างเนี้ยยอมหมดแล้วพูดจริงๆไม่เคยเจอเลยคนแบบเนี้ยเรื่องนั้นก็ไม่ยอมจะเรื่องอะไร
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วเทพ MC ไอ้บ้ามันเยอะอย่างนี้ เออคือ หลังอีก
หมด
บ้าหลังหักไอ้ทำนี้มาอีก
เอาไอ้เหี้ยกูโดนหลัง
ผมขออยู่เงียบๆดีกว่านั่งพับเพียบดีกว่าอย่าไปเทียบดีกว่าหาเรื่องเครียดซะเปล่ายกตัวอย่างก็ชอบมาเกทับขิงกันอย่างเดียวคุณพี่ไม่คุยยับยอมกันตลอดกันทีไม่เคยนับเชิญพี่ชนะคนเดียวไปเลยครับคนอะไรไม่เก่งไปทุกอย่างเห็นหน้าพี่แล้วอยากจะลุกห่างคุยกันตอนดึกแอคไปยันหว่างหันหน้าเข้าตึกตัวพี่ก็ยังกากพี่คงเพลิดเพลินใจที่เก่งเกินใครเลยจะให้คนอื่นเขาเดินยังไงสุดท้ายนี้ผมอยากเชิญไป
ไอ้หาในปัญหาเล่นเกะกะ ไอ้เจ้าเจเจ็บ เขาบอกว่ามันเกลียนมายิงผมเนี่ยต้นตีน เฮ้ยพี่เสียยาเฮ้ย เฮ้ยเอาวะเฮ้ย ไหนทำกู เอาพวกกูนี่ว่าเกือบยิง
ไหนวะ
ไปไกลๆดิ ยอมเก่งอีกแล้วเก่งจริงๆคนอะไรไม่เก่งอย่างเนี้ยยอมหมดแล้วพูดจริงๆไม่เคยเจอเลยคนแบบเนี้ยเรื่องนั้นก็ไม่ยอมจะเรื่องอะไรมึงก็ไม่ยอมเป็นกูที่ต้องยอมต้องบอกเลยว่ามึงเก่งจริงๆอย่างตึงเลยครับพี่อย่างตึงเลยครับพี่ชายโคตรเท่เลยครับพี่โคตรเท่เลยครับพี่ชายแม่ดึงเลยนะพี่แม่ดึงเลยนะพี่ชายโคตรเท่เลยครับพี่ชนะไปเลยสัส
ผมฉีกมาเล่นนานๆนะเล่นเดี๋ยวพี่รู้นะ ต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวไอ้คลองแปดต้นมะพร้าว ไอ้ถังเข้าต่อไหม
พี่เปิดเพลงหน่อย
ธรรมดา
ยอมเก่งอีกแล้วเก่งจริงๆคน
ใช่เหมือนจะวิ่งออกเว้ยเฮ้ย พี่ไปไหนกันล่ะจ๊ะฮะ
ตาย
จะเรื่องอะไรมึงก็ไม่ยอมเป็นกูที่ต้องยอมต้องบอกเลยว่ามึงเก่งจริงๆอย่างตึงเลยครับพี่อย่างตึงเลยครับพี่ชายโคตรเท่เลยครับ
เฮ้ยโอ้ตายโอ้ อีลูกแม่เนี่ยขาดนะไอ้เหี้ย
เก่งอย่างนี้ชนะไปเลยดีกว่า
ใช่ปะ
แล้วครับบอกโตไปแล้วครับนะ
ค่ะพี่หนูขอแนะนำไม่ว่าใครจะทำอะไรพี่พร้อมจะข่มอยู่เป็นประจำพูดและไปก็เก่งทุกคำมันน่าตบให้หัวคำมัมทั้งคำพูดและการกระทำขอบอกเลยว่ามึงเก่งจริงๆแค่ชวนเป็นมารยาทแต่พี่ก็ทำมาเป็นมาม่าหนูกังวลเรื่อง
เฮ้ย ใครมาโอ้โหไอ้เกนจิ เฮ้ยแปลว่า มันจะหาจังหวะรอเล่นด้านหน้ามันรอออกตีหนึ่งอะเนี่ยพี่จิ
น่าจะใช่ครับ
มีตาภาพบอกว่าเรื่องนี้
เออ
เพราะว่ามัน
พี่คงจะทราบเล่นมาขิงตลอดเวลาแล้วใครที่ไหนจะอยากไปคุยเดี๋ยวพี่
เดี๋ยวมันก็ออกผมว่า
ไม่เดี๋ยวมันหาจังหวะอยู่เนี่ย
ก็ซุยน้ำลายกระจุยขอยอมดีกว่าไปแล้วไป
มันไม่ออกคนเดียวมันจะเอาเพื่อนไปด้วยไง
อืม
ระหว่างนี้มันดึงเล่นพาเราเล่นข้างหน้าใช่ป่ะล่ะมันออกมันก็ออกง่ายไง เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยเต็มเลยไอ้ดาคุมิไอ้สัตว์อื้อหือ
ขออนุญาตยิง RPG ฟรีหน่อย
จัดเลย
โอ้ย
ตาย อะไรลิน
ก่อนที่มึงจะเลิกกูจะบอกความจริงให้ฟังเดี๋ยวมึงจะเขินถ้ากูพูดเสียงดังที่เขาไม่เถียงกันไม่อยากทำฝันมึงให้พังมีความมั่นอย่าลั่นไปใช้มั่วคิดแค่สั้นๆ
ลินเบียร์ใครวะน่ะลินเบียร์
ดูดิสามศพอ่ะ
อย่าขั้นไปใช้ทั่วขออะไรมากันไม่อยากไปเกิดตัวคำ